สวัสดีกับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เช้านี้ก็มีหมอกลงพี่น้อง ก็เป็นช่วงหกโมงเนี่ยนะพี่น้อง แดดออกแล้วได้พี่น้อง น้ำหมอกสวงตีอันสวง ตีห้าก็ ก็สิเจงก็น้ำหมอกเต็มหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสวัสดีแดดที่ดอกพี่น้อง เอาบรรยากาศ ยามไร่ยามนาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็พืชผักเราก็เขียวดีพี่น้อง พวก เพราะว่าน้ำฝนมันตกได้มาตรฐานนะพี่น้อง พวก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 ผักพวกอย่างพวกนี้มัน แบบว่ามันพอดีนะพี่น้อง ผักสีเขียวขึ้นมาเลยพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง อีตู้นะโอ้โห โซนอีตู้เบิดเลยพี่น้อง อีตู้แล้วก็มะเขือเนี่ย สามสี่ต้นพี่น้องแล้วก็พริก พริกพวกสวงอันเมษาแดดเบ้อเบอล้นเบิดพี่น้อง แดดแห้มันพี่น้องเบอมากๆมันก็เหี่ยวพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีเบอร์ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เริ่มมีเบอร์ให้เห็นขึ้นมาแล้ว ส่วนมากที่เห็นพี่น้องกาอีตู้นี่หลายพี่น้องเมล็ดพันธุ์มันหลายเต็มหนึ่งส่วน โดยเฉพาะบางหุ่งพี่น้อง หุ่งพันเตี้ยพี่น้อง หน่วยมันจักยังได้เลยพี่น้อง จักสิตำเสียบบ่ตำเสียบพี่น้อง เพิ่นเอามาให้ปลูก เบอร์ก็เขียวดีอยู่พี่น้องเลย ธรรมศาสตร์ก็ดีอยู่พี่น้อง เตี้ยพี่น้อง พริกพี่น้อง เอาไปอีตู้มาว่านแถวคอมันเต็มหนึ่งพี่น้องยาวไปตู้ โหระพา จะกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เขือ ไปไปเบิ่งมักทั่ว ปลูกตั้งแต่เมษามันละบ่งามพี่น้อง หน่วยมันก็ร้อนก้อนแก่นไป ก็ได้เก็บต่ำอยู่ดอกว่าพี่น้อง พอต่ำนะ บ่งามดอกก็ร้อนก้อนแก่นไป ถั่ว หาเบิ่งพี่น้อง ตำกินกับทอดคอกทอดไข่ มีขี้ลายก็มีพี่น้องเลย เพียลงวะนะ เพียกำลังลงเนาะ เดี๋ยว มาซีเพียก่อนมัน เก็บทั่วก่อน พอได้ต่ำอยู่เนาะพี่น้อง ล้อมนะ เพียลง เพียกำลังลงพี่น้องตรงนี้ เพียลงแล้ว เพีย กำหนึ่งพี่น้อง เพียก็ลงเดี๋ยวเอาไปล้างออกพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเมนูเสาพี่น้องตำทั่ว เมื่อวานกับตกกาพี่น้องเลย ไถ่ขาตกกาพี่น้องฮะ ก็เจ้า โซนเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเอา อย่ามาซีดเพียกันพี่น้องบ่อย เพียลงหลาย ผักอันอันยอดอันผักคะแล้วก็ อันยอดอัน ผักอีอันผักติ้วพี่น้องไว้เจียง เจียงใส่เห็ดพี่น้อง เป็นเมนู ส่วนของเราพี่น้อง คลิปนี้ก็ง่ายๆพี่น้องพาพี่น้องชมสวนพี่น้องเก็บผักยามมื้อเช้า บรรยากาศดีๆพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ